สำบายดีพี่น้อง มาเด้อกินข้าวเช้านำกัน ข้าวต้มครับ หลังจากไปเก็บกระดูกมากะมื้อนี้ตอนนี้ก็เวลาประมาณจักหกโมงกว่าก็ไปกินข้าวกินน้ำนำกัน มันย้อนแสงบ่นี่มันมืดบ่บ่มืดหรอกวะเนาะ มาบ่มีหยังเว้าหลายใหญ่ห่าง อ่าสิมาเว้าเรื่องไปเก็บ อ่า กระดูกครับเมื่อคืนตีสาม อืม ผู้ลางคนก็ให้กำลังใจกันก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับเด้อ อืม ผู้ลางคนก็ว่าโอ้ผมย้านสัปเหร่อของแท้ตัวนี้ เอ้า ธรรมดาล่ะครับ ความกลัวผู้ใดก็กลัวเป็นธรรมดาล่ะ แต่ว่าผู้ใดสิกลัวน้อยผู้ใดสิกลัวหลายก็ต้องฟังกันเบิ่งเว้ากันเบิ่ง นี่ใส่ไข่พร้อม ปิ้งหมูครับ ซื้อเขามาครับบ่ได้เฮ็ดเองดอกพี่น้องมื้อนี้ อืม ถ้าเฮ็ดเองก็คือสิบ่ทันได้กินง่าย อืม ซื้อเขาบ่จักบาทดอก สิบยี่สิบบาทก็ซื้อเพิ่นโลด เออ ถ้าเฮ็ดเองก็เงินหลายบาทเด้อพี่น้องจั่งสิได้กินของหมู่นี้ อืม อย่างขี้ร้ายก็เป็นร้อยพู้นล่ะ ซื้อเพิ่นสิบยี่สิบบาทเพิ่นก็ขายให้อยู่ คือไข่เน่าซั้นห่า ก็ที่ว่า ผู้ใดขอบคุณก็ โอ้ ผู้ใด อ่า สนับสนุนก็ขอบบุญขอบคุณเด้อ ผู้ใดย้านก็อดสาเบิ่งซะก่อนครับ เว้าไปนำกินข้าวไปนำนี่บ่เป็นหยังดอกว่าเนาะพี่น้องเนาะ อืม น้ำก่อน เว้ามาหลายพากย์มาหลายแล้วก็เมื่อคืนก็เว้าจาประบอกประวัติให้พี่น้องฟังแล้ว <coughs> มื้อนี้ก็ไปเห็นมาแล้วเก็บกระดูกไปอีหลีบ่ ตีสามไปอีหลีบ่ได้ไลฟ์สดบ่ก็ไลฟ์ครับ ตีสามก็ไปอีหลีอย่างที่เห็นนั่นล่ะพี่น้อง อืม ผู้ใดสิมาเรียนมาก่อนำก็มาลองเบิ่ง อืม เป็นตาย้านอีหลีบ่ ผู้ใดบ่ย้านก็เข้ามาสิสอนให้เบิดนั่นล่ะเป็นจั่งใดมาจั่งใด อืม ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อ เอฟ ซี ที่เพิ่นร่วมสนับสนุนเนาะ อืม ทุกสิ่งทุกอย่าง มากินข้าวนำกันครับ ร่วมสนับสนุน ร่วมเพิ่นก็ว่า โอ้ พี่ย้าน อันนั้นย้าน ผู้นี้ย้าน บ่ต้องไปย้านครับ ผีบ่มีตัวตนเด้อพี่น้องเด้อ ผีนี่มีอีหลี มีอีหลีบ่ ผีเพิ่นก็อยู่ส่วนเพิ่นครับ อยู่คำพุทธคำภูมิเพิ่น ถ้าคนบ่ตายนี่ ถ้าคนบ่เกิดนี่ เพิ่นบ่ตายครับ ร่างวิญญาณบ่ตายดอก อืม นรกมีอีหลีบ่ สวรรค์มีอีหลีบ่ มีอีหลีครับ แต่ว่าอยู่ในใจเรานี่แหละ เราอยู่เราก็รับใช้นี่ล่ะ นรกเกิดมานรก แต่ว่าอั่นตายไปแล้วเห็นว่ามีนรกนรกบ่ อันนี้เราบ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ เราจะไปเว้าถึงมันดอกของหมู่นั้น ผู้ใดเคยเห็นผี เจ้าเห็นนี่มันเป็นโตอีหลีบ่หรือมันเป็นจั่งใด ลางคนก็ว่าเห็นเป็นเงาเป็นนั่นเป็นนี่แต่ผมว่าส่วนมากสิคิดไปเองครับนานาจิตตังคนเราเออนอนก็ย่อมฝันครับลุกขึ้นมาก็จ้องมีการคิดมีการนึกคิดเห็นภาพตาหลอกตาลายเป็นธรรมดาเงา โตเป็นเป็นลางเที่ยก็อาจเห็นผีเอออ่าพระอรหันต์เพิ่นว่าถ้าจิตใจเราไม่ถึง หรือว่าไม่มีบุญพอเราก็อาจจะไม่เห็นภพที่สองอืมภพที่สองก็คือภพที่สองที่ภพภพเพิ่นล่วงลับไปแล้วเออภพภูมิที่ผีเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ได้มีจิตวิญญาณไปฮอดภพที่สองปานนั้นดอก เฮาอยู่ภพแรกเฮานี่ก็เอาสิโตบ่รอดแล้วครับอืมก็ต้องย้านครับเรื่องผี ทำใจให้สงบ แล้วทุกอย่างมันสิดีเองครับอ่าลองคิดเบิ่งว่าโอ้ มื้อนี้ไปเมรุมันก็ยามเว็นตั่วนี่ คนหลายครับเราอย่าไปคิดว่าโอ๊ยหลับตาขึ้นเห็นเห็นแน่เห็นคิดเห็นแต่ผีโลดเนี่ยคิดเห็นผู้นั้นคิดเห็นผู้นี้คนนั้นตายผู้นี้ตาย อย่าไปคิดแบบนั้นถ้าคิดแบบนั้นเจ้าย้านเบิดปีครับ ก็คือมื้อเช้านี่ล่ะข้อยไปนั่นเจ้าไปเป็นหมู่ข้อยเจ้าเบิ่งคลิปแล้ว เจ้าเห็นผีบ่อืมแล้วข้อยเห็นบ่มันบ่มี ยามเว็นกับยามคืนต่างกันแค่แสงอาทิตย์ครับ แสงอาทิตย์ขึ้นแสงอาทิตย์ลงบ่ต้องไปย้านมากมายครับ ผีนี่มีอีหลีบ่มีอยู่เพิ่นภพภูมิของเพิ่นเราบ่สามารถสิไปเห็นได้ดอก เจ้าว่าเจ้าย้าน เจ้าว่าข้อยบ่ย้านบ่แต่กี้เออ ข้อยก็ย้านคือกันแต่สมัยน้อยน้อยแต่ว่าก็คิดได้อืม เอาจิตตั้งครับ แล้วเอาสมองนึกคิดเบิ่งพิจารณาเบิ่ง ผีมันสิมาหาเราญ้อนมันสิมาหาหยังเออลางคนว่าให้มันมาโลดสิขอเลขมันมาให้มันมาอีหลีถ้าลองถ้าลองมามาเขามาอีหลีเจ้าสิบ่แล่นพู้นติ อืม ผู้ลางคนเนาะ ก็คือเว้าไปหลายพากไปหลายก็คือเก่าล่ะครับ อย่าไปย้านเด้อพี่น้องผีนี่อยู่กับข้อยบ่ต้องย้านอืม ลางคนว่าศิษย์รุ่นแรกครับศิษย์รุ่นแรกศิษย์รุ่นแรกบ่ต้องย้านเดี๋ยวออกเหรียญหมดเจ้าสิเอาบ่เหรียญข้อยอืมเห็นบ่มีบ่ผีเมื่อคืน เจ้ายังบ่ทันได้เห็นเคสหมู่เผาบ่ไหม้ครับอยู่ห้าหกทุ่มอยู่ผู้เดียวนอนอยู่วัดนอนอยู่เมรุผู้เดียวห้าทุ่มหกทุ่มเผาบ่ไหม้โอ้สัปเหร่อนี่ลำบากครับอาชีพบ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้อง เห็นว่าได้ขายจั่งซั้นจั่งซี้ได้หลายมันบ่แม่นครับงานง่ายก็กินง่ายครับถ้าเจองานยากนี่โอ๊ย อยากหัวตั่ว ยามมื้อเช้าก็กินข้าวต้มจั่งซี้ล่ะครับ กินข้าวต้มแล้วไปเฮ็ดงาน สายจักหน่อย จักเที่ยงเราก็กินข้าวธรรมดาเรา ยามมื้อแลงก็กินพิเศษจักหน่อย ทำตัวก็ธรรมดาสำบายสบาย บ่ต้องไปย้านเด้อ สิบอกคาถากันผีครับ ง่ายที่สุดเลยคาถากันผีนี่ข้อยสิบอกเด้อ บ่ยากครับบ่ยากคาถากันผีนี่ มึงมากูแล่นครับผี <laughs> มึงมากูแล่น มึงให้กูเห็นบ่กูแล่นทันทีเลยคาถาว่าจั่งซี้มึงมากูแล่น มึงมากูแล่น เจ้าท่องโลด มึงมากูแล่น มึงมากูแล่นว่าซั้นผีนี่ อื้อ เว้าเล่นเว้าหัวซื่อซื่อดอก อือ คาถาอีหลีมันก็มีอยู่ แต่ว่าให้ไปเจ้าก็ใช้บ่ได้ เพราะว่าเจ้าบ่ได้ขึ้นครูขึ้นค่ายนำข้อยเนาะ ก็มีค่าส่ำเก่าล่ะ ได้ไปเจ้าก็ใช้บ่ได้ อือ ก็คือพระล่ะเป็นหยังคือต้องเข้าโบสถ์นั่นคือเอิ้นไปขึ้นครูขึ้นค่าย แม่นเราสวดได้แต่ว่าเราบ่แม่นพระมันก็บ่ขลังคือเพิ่นเด้อครับเด้อ เออ อันนี้ก็แม่นข้อยให้เจ้าไป เออ เจ้าบ่ได้มาขึ้นครูขึ้นค่ายนำข้อยเจ้าก็ใช้บ่ได้บ่ขลังคือเก่า อือ ก็เอาอันนี้ไปก่อนมึงมากูแล่นส่ำนั้นล่ะครับ <laughs> เว้าแล้วก็อยากหัวเนาะ ของหมู่นี้มันก็ต้องมีครูมีค่ายมีครูบาอาจารย์ขึ้นครู อือ เหล้ากล้องไข่หน่วย เหล้าหมู่นั้นหมู่นี้ แล้วก็เงินค่ายแต่งขันห้าแต่งบายศอกบายศรีมาขึ้นพู้นแหล้ว ขึ้นห้องขึ้นฮ้านขึ้นห้องขึ้นโรงอย่างดีพู้นล่ะครับ จั่งสิได้ จั่งสิเก่ง จั่งสิได้คงกระพันแข็งแรง แต่ว่าเว้าเรื่องสักยันต์นี่ผมบ่มักอยู่แล้ว จั่งใดก็บ่สัก มันเจ็บพร้อมครับ จักสิไปสักเฮ็ดหยัง แต่อยู่ในนี้ก็พอแรงแล้ว ได้แล้วบ่ย้าน หมู่เพิ่นสักลายก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอก ก็บ่ได้ว่าเพิ่นบ่ดี เพิ่นก็ดี เพิ่นมักศิลปะของเพิ่น ลางคนไปว่าเขาอย่าไปว่าเขาครับ ของหมู่นี้มักไผมักมัน อื้อ ถ้ามักคือกันก็ได้เมียผู้เดียวกันล่ะครับ มาเด้อกินข้าวนำกัน เดี๋ยวสิว่าบ่เอิ้นนะ มึงจบที่แล้วเจ้าอย่าไปด่าข้อยเด้อล่ะ ว่าข้อยตั๋วให้คาถากันผี อีหลีมึงมากูแล่นครับ <laughs> มึงมากูแล่นว่าซั้น คาถากันผี บ่ต้องย้านเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเห็นผีมาทำบุญนะครับทำบุญหลายๆอืมบ่มีหม้องทำก็เอามาพี้ก็ได้ <laughs> เว้าหยอกเว้าหัวเว้านัวเว้าม่วนกันซื่อๆล่ะครับ อืมประวัติเมื่อคืนก็บอกไปให้ฟังแล้ว ผู้ใดอยากให้ฟังอยากให้เว้าเรื่องหยังก็เจ้าก็บอกข้อยมาข้อยสิได้เว้าให้ฟังเบิดร้อนๆอืมคือขี้คือบอดคือบอนพู้นล่ะ เว้าให้ฟังเบิดซุอย่างเลยครับ ผู้ใดที่เฮ็ดงานเด้อบ่ได้เบิ่งเวลาไลฟ์สดเวลาอะไรหยังก็ บ่เป็นหยังอ้ายว่าแต่ให้กำลังใจกันทุกผู้ทุกคน ผมก็ส่งกำลังแรงใจไปให้คนทำงานบ่ว่าสิอยู่เอ่อในประเทศไทยหรือว่าสิอยู่ในเมืองนอก หรือสิอยู่หนแหงใดตำบลใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเอ่อคิดฮอดบ้านก็กลับมาบ้านครับช่วงนี้ก็โควิดกลับบ่ทันได้ก็บ่เป็นหยังเนาะอืมเอ่อจั่งใดมันก็ต้องได้กลับมาแท้ล่ะบ้านเรานี่เออบ่ได้กลับมาตอนเป็นก็ต้องได้กลับมาตอนตายล่ะครับอืม คนเรานี่แท้คนบ่ตายก็บ่ได้พ้อหน้ากันก็มีเยอะแยะไปครับ อืมอย่าลืมเด้อ คาถากันผีบอกไปแล้วคลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้ล่ะบ่มีเว้าหลายห่างก็สิกินก่อนจักคำสองคำอิ่มแล้วสิได้ไปซักผ้า มื้ออื่นก็มีงานเผาศพอีกคือเก่าครับ ผ้าก็บ่ทันได้ซักอยู่ อืม เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเด้อขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาน้องๆพี่ๆป้าๆลุงๆพี่ๆคนใดที่บ่ได้ออกนามผู้ใดบ่ได้ออกชื่อก็ ว่ากันมาผู้ใดบ่เบิ่งอย่างเดียวเป็น เอฟ ซี ก็ขอบคุณหลายๆบ่ได้คอมเมนต์มา ก็ขอบบุญขอบคุณครับสวัสดีครับ